สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
เอาเท่าไหร่ครับ เอา100เดียว ทำไมเอาน้อยอย่าง
เขากินคนเดียว อีนางนั่นแหละ
เอาเพี้ยอะไรวะเนี่ย แถมไส้ให้ด้วยนะ
ก็ไปเหยียบปิดร้านเฉยเลยถามหาบักเบี้ยวให้มันมาซื้อบักเบี้ยวก็ไม่
อันนี้เศษจะส่งร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
มันจะเหนียวช่วงเอ็นนั่นแหละ
อืม
งัวมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละมันอยู่กับคนแต่ง
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อน่อง
เนื้อน่องใช่ไหมครับ
เนื้อใบพาย เนื้อน่องลาย อันนี้หางเข้หางเข้ไม่ค่อยมัน
อืม
ติดมัน
เดี๋ยวจะได้ไป
วันนี้ไม่มีหนอก
ใช่ไหมฮะ
มีงัวตัวเมีย เนื้อสะโพกสวย
แดงเลยใช่ไหมครับ
แต่งอย่างดีสวย
อืม
นะเข้าใจนะเดี๋ยวจะมาขอเลือกเขาดีนี่แหละแต่ว่าก็เกรงใจอยู่ เดี๋ยวเป็นโล ดี ดีนี่เออนี่เท่าไหร่ แล้วหอมถูกเท่าไหร่
เอาขึ้นนานมา นะ อันนี้ก็เวลาลูกค้ากันเองมาเดี๋ยวทำให้
ทำมาแล้วครับไอ้ร้านลาบก้อยเงียบ
เงียบ
อันนี้ยังใกล้บ้านเราใช่ไหมฮะ
เอออันนี้มันใกล้อันนี้มันไม่สมควรนะกลัวหรอกมันเพราะว่าเขาก็ต้องล็อกไว้หมดแล้วล่ะ อยู่บ้านเราก็ขายปกติอะครับแต่ว่าคนกินจะ
อืม
ลดลงอยู่ครับ
อืม ทำไมราคาเนื้อที่บ้านเรามันไม่ลดลงเหมือนอยู่ที่บ้านเรา
มันก็ตัวเป็นก็ไม่มันก็ปกติที่ซื้อมาครับถ้าลงก็ขาดทุนครับ
อืม อ๋อราคาเนื้อมันก็ไม่ได้ลงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วระบบการฆ่าระบบการอะไรอยู่ที่โรงฆ่าสัตว์เนี่ยเราฆ่าที่ไหน
ก็ตามมาตรฐานของโรงฆ่าสัตว์เขาแหละครับถ้าไม่ผ่านคือเขาไม่ให้เอาเข้าหรอกครับ
อืม อืมก็คือเราเอามาจากโรงฆ่าสัตว์ที่มีสัตวแพทย์ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ทำตามถูกต้องตามกฎหมายแหละครับ
เราแยกออกไหมครับป่าว่าระหว่างวัวที่มันติดเชื้อกับวัวที่ไม่ติดเชื้อเราดู
งัวที่ติดเชื้อที่เขากินเนี่ยมันงัวตายงัวป่วย
อืม
งัวไม่แข็งแรง
ครับ
งัวที่ตายแล้วล่ะที่มันเป็นแอนแทรกเนี่ยเขาเอามากินดิบ
ครับ
มันก็เลยเกิดเป็นโรคเป็นอะไรครับ แต่ของอิสลามนี่ถ้างัวตายเขาจะไม่จับเลยครับบาป
อืม อืม อืม
อิสลามนี่ฮาลาลนี่คือผ่านตลอดแล้วครับ
ครับ เรามีมาตรฐานของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับมาตรฐานอิสลามเขาจะไม่เอาของตายเลย
อืม
มีฮาลาลด้วยครับมันปลอดภัย
ตอนนี้ ที่ร้านเนี่ยได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
ก็ ขายลดลงอยู่ครับ
จากเดิมเคยเอามาวันละกี่โลตอนนี้เหลือกี่โล
ก็มาประมาณ30 โลก็เหลือ20 10 กว่าโลอย่างนี้ครับ
แสดงว่าลดลงเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คนเคยมาพูดให้ฟังไหมครับว่ากลัวว่ายังไม่กล้ากินอะไรพวกนี้
ถ้าเขามาเขาซื้อเลย <laughs> เพราะว่ามันก็ส่วนมากก็จะมีขาประจำ
อา
นอกจากเขาไม่มาแล้วครับ ไม่มาก็คือว่า เขายังกลัวอยู่
ได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
แล้วที่ช่วงเป็นเนี่ยแหละครับ
อืมคาดว่าจะอีกระยะหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับคาดว่าเดี๋ยวก็เงียบ <laughs> เพราะว่ามันคนละจังหวัดเลยเนาะ
เดี๋ยว อา